ดาดาดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีดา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 
ดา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 ไหนเดินกลับไปดิ
ดา ดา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 
อ่า
ดา
แปนตาแด
นี่คือประตูมิติ
คุณจะมาขำไม่ได้นะคะคุณ
ประตูมิติที่แท้ทรู
สวัสดีค่ะคุณก้อยเมื่อกี้คุณเล่นประตูโดเรมอนอยู่เราจะขำไม่ได้นะคะคุณ
อุ้ยสวัสดีค่ะ ก็ดิฉันประทับใจ
เดี๋ยว เออ
ดิฉันประทับใจตอนเข้ามาก็ไม่ได้สังเกตนะเปิดประตูปกติแต่อุ้ย
ค่ะ
เจ้าบ้านเพิ่งบอก
เออ
มีประตูมิติอยู่ตรงนั้นทุกคนก็งงมาได้ไงประตูมิติบานนี้นะคะคือเดิมมันก็เป็นประตูห้องแหละ
อือฮึ อื
แต่เขาเพิ่งทุบผนังห้องไป
ม ตรงที่เห็นอยู่
ค่ะตรงที่เห็นอยู่
เนี่ยก็คือทุบ
นั่นแหละทุบสองข้างเลยเพราะเขาบอกว่าเมื่อก่อนมันมี ห้องแล้วมันก็ดูล็อกๆหน่อยแล้วเขาก็จัดเป็นห้องทำงาน
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็วางโต๊ะเอียงด้วยนะ
อือฮึ
วางโต๊ะเอียงด้วยแล้วทีนี้ก็คือแต่ประตูเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะย้ายไปไหน <laughs> ก็เลยเอาแต่ผนังออกประตูยังไม่ได้ออกนะคะ
อืม
อ่ะแต่ว่าก็ต้องบอกเจ้าบ้านนะเจ้าบ้านค่อนข้าง พยายามมากนะคะเรียนรู้ไปแล้วก็ทำไปด้วยนะคะดู YouTube นี้ปุ๊บทุบอันนั้นดู YouTube นี้ปุ๊บเอ้ยทุบอันนี้ดูนี่ย้ายอะไรแบบเนี้ย
ดูวันนี้ปุ๊บทำปั๊บ
อาใจร้อน
พรุ่งนี้มาดูใหม่อ้าวทุบไปแล้ว
นิดหนึ่งใช่ <laughs> อ่ะแต่อย่างไรก็ตามในเมื่อเราคุยกันมาถึงเรื่องประตูแล้วเรามาดูประตูหน้าเขานะคะเพราะประตูหน้าเขาเนี่ยก็เป็นประตูตำนานนะเพราะเขาบอกว่ามันเป็นประตูตำแหน่งที่ หมาจะมาฉี่ หมาเยี่ยว เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเป็นประตูฝูเต๋ออะไรนะ
เรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆตอนแรกคุณบอกเขาบอกประตูหมาเยี่ยวนี่ก็ยังขำอยู่เลย
เออใช่แต่เขาบอกว่ามันจะฉี่มันข้ามมาจากบ้านอื่นด้วยนะเขาทำรั้วเนี่ยเพราะว่าหมาข้ามมา
หมาบ้านอื่นด้วย
หมาข้ามมามาฉี่ตรงนี้มาฉี่ที่ประตูฉี่จนพังแล้วมันก็จะไม่มาอีกนะ
เออ จ้ะพอพังแล้ว
พอพังแล้วเขาก็เปลี่ยนประตูใหม่พอเปลี่ยนประตูใหม่มาอีกแล้วจ้า
มันมีอะไร
เป็นอะไรก่อนมันเป็นอะไรก่อน <laughs> ไปเรียกมันมาถามสิ
เออ
ไปเรียกหมามาถามสิ
ชื่อเปียกปูนป่ะเมื่อกี้เห็นอยู่ตัวนึงเปียกปูน
ฮะ ไม่เอาตกลงปีปูนี่หมาบ้านเขาหรือหมาบ้านอื่น
เอาเหรอ
มันเป็นหมาบ้านอื่นแล้วที่มาฉี่เนี่ย
เออ
อ่ะใดๆก็ตามนะคะ
มันต้องมีเหตุ
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตำแหน่งประตูเนี่ยเป็นมงคลไหมแล้วนี่ฉันมาดูคุณมาดู
อืม
ยืนยันว่าความเปลี่ยนเขานะ
แต่ก่อนประตูสีเขียว
อ่ะประตูสีเขียวตอนนี้กลายเป็นประตูสีแดงแล้วดิฉันแน่ใจว่าตอนแรกเนี่ยกรอบอันนี้แดงตอนนี้เป็นกรอบน้ำเงินเนี่ย
และประตู แล้วเขาทำประตูน้ำไฟเนื่องจากว่าเขาดูแล้วเขาก็ลอกเลียน
ใช่ใช่ใช่
ไง ว่าทำเป็นกรอบประตูน้ำไฟรุ่งเรือง
ถูกทีนี้
ถามว่าทำอย่างนี้ถูกไหมก่อน
คือ ก็ได้นะแต่จริงๆมันขึ้นอยู่กับทิศประจันอีกทีหนึ่ง
อืมนะ
ขึ้นอยู่กับทิศประจันอีกทีหนึ่งแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็อุตส่าห์ทำกันศาสตร์โปร่งนะแต่ สีมันเป็นคุณว่ามันเป็นสีธาตุน้ำหรือสีธาตุ
สี turquoise
ใช่ไหม
สีน้ำทะเลลึก
อ่ะ ถ้า feel เราเนี่ยก็คือมันเป็นสีธาตุน้ำอะนะ
อืม
ข้อสำคัญที่สุดเลยนะคะบ้านนี้เขาก็ ตั้งส่วนกวนนะ แต่คุณดูระยะส่วนกวน 1 เมตร
พอดีวงสวิงของประตูที่เปิดประตูเข้ามาแล้วพบกับ
อ่ะ ใช่
วงสวิงนี้เลยโอ้ใช่เลยคุณ
ปุ๊พ้นนะ
อ่ะ
พ้นแต่ว่าถือว่าใกล้ไป
อืม
ชิดไป
ค่ะ
ข้อสำคัญที่สุดพอมันเป็นชั้นแบบนี้ค่ะ มันกลายเป็นพิฆาตแบบหนึ่งนะ
อืม
เคยมีเคล็ดเกล็ดหนึ่งที่เรียกว่าชั้นวางของลักษณะแบบนี้จะเป็นพิฆาตกับประตูนะคะแต่ถ้ายืนอยู่ตำแหน่งที่คุณยืนอยู่เนี่ยเป็นซวนกวนเนี่ยถือว่าระยะห่างสวยงาม
อ่ะกำลังดีอย่างนี้จริงๆแล้วจากหน้าประตูมาถึงตรงนี้
ถูก ระ ยะห่างของซวนกวนนี้คือเท่าไหร่1 2 3 4 5ก็ประมาณ2เมตร
คำว่าส่วนกวนคือ
2 เมตรครึ่ง
ลานโล่ง
หลังประตูหน้า
หน้าหลังประตูค่ะอ่ะ
ค่ะ ทีนี้แต่ปัญหาของการตั้งซวนกวนตรงนี้คือมันเป็นครึ่งครึ่งกลางๆของประตูคุณเห็นไหม คุณเห็นมันไม่เต็มบานไปส่วนใดส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณยืนอยู่
ใช่
ตรงกลางประตูปุ๊บ คุณจะเห็นข้างในลึกกับตื้นครึ่งหนึ่ง อันนี้เท่ากับว่าวิสัยทัศน์จะไม่ดีนะคะวิสัยทัศน์จะไม่ดีแล้วก็มันกลายเป็นตอนแรกมันก็จะกลายเป็นเสาที่พิฆาตประตูแบบหนึ่ง
อืม อืม
แล้วมันก็จะทำให้เป็นวิสัยทัศน์ที่มันครึ่งครึ่งกลางๆเวลาตัดสินใจอะไรอ่ะมันเดี๋ยวมันลังเลมันเปลี่ยนใจมันจะต้องมีเหตุที่แบบ
ค่ะ อ่ะ เดินหน้าถอยหลังเดินถอยหลังเดินหน้าอยู่อย่างนั้น
ใช่แล้วก็มองไม่ขาดนะคะมองไม่ขาด
ค่ะ
ก็ เพราะฉะนั้นถ้าจะดีที่สุดสำหรับบ้านนี้คือย้ายนี่ออกไป ย้ายนี่ออกไปแล้วก็ต้องยอมทำยืด
แล้วก็เอามาต่อตรงนู้นก็ได้เนาะอ๋อ
มันนิดนึง
ใช่
ให้มันเต็มประตูพอดีนะคะ
อืม
ก็ อันนี้ตำแหน่งเรื่องซวนกวนกับประตูก็ไม่มีปัญหาแล้วดูความแก้ไขเขาสิเห็นไหม
อืม
อันนี้เนี่ยมันเป็นความผิดพลาดอย่างหนึ่งคือ แก้ไปอยู่ไปแก้ไปอยู่ไปเนี่ยมันทำไม่เสร็จสักทีนะคะพอลักษณะที่ทำไม่เรียบร้อยสักทีเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่า อะไรอะไรทุกอย่างในชีวิตอะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักอย่างเดียว
อืม
มันก็จะ ได้ไม่ได้จะได้จะถึงก็ไม่ถึง
ค่ะ
ด้วยการที่อยู่ไปทำไปทำไปอยู่ไปนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นคือเคสนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านนะที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำแล้วก็
ใช่ค่ะ
FC ทุกคนที่ชมรายการอยู่ก็อย่างที่บอกว่าชม YouTube ศึกษาเรื่อยๆดีแล้วแล้วตัดสินใจจะลงมือทำอ่ะ
คือให้ดูภาพรวม
ให้ อืม
นะคะคือวางแผนให้เรียบร้อยก่อน เวลาทำทำให้จบ
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจทีเดียวครั้งเดียว
หรืออย่างเชิญทีมงาน
อย่า ทำทีละตอนทีละตอนใช่ใช่
มาช่วยให้คำแนะนำหลังจากนี้ไปเราก็จะกำหนดตำแหน่งที่เป็นมงคล
ใช่ค่ะ
ถาวรเขาก็จะได้อยู่โดยที่ไม่ต้องทุบรื้ออีกต่อไปละถ้าแนะนำแล้วก็คืออยู่ได้เลยตามนี้
ถูกต้องแล้วก็ ใช่ใช่ลงตัวเลยเพราะจริงๆแล้วของเขาก็พร้อมแล้วทุกอย่างนะคะ
ค่ะ
คือโดยพื้นฐานเนี่ยถือว่าเขาดูแลดีนะคะสะอาดสว่างแล้วก็ทำไฟเงินทองแล้วด้วยนะ
อ๋อค่ะ
รู้จักทำ แต่ถ้าจะติดไฟ อย่าติดไฟให้เป็นแถวแบบนี้
อืม
เพราะมันเป็นแถวแบบเนี้ยคุณ
ที่ค่า
ต้องระวังมันจะกลายเป็นที่ฆ่า
มันถี่ไปเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะ
นะคะใช่ คือถ้ามันอาจจะต้องเป็นจังหวะเหมือนเป็นสี่ดวงสี่มุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นั่นแหละ
อืม ค่ะ อืม
ถือว่า ถือว่าความตั้งใจดีแต่ว่าการวางแผนทั้งหมดยังไม่ได้นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เขาเก่งค่ะเก่ง แบ่งทิศได้อ่านทิศเป็นนะคะ
อืม
วางกาน้ำร้อนวาง cooler น้ำให้ตัวเองเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เขาเรียกว่ามีความรู้มาในระดับหนึ่งและเดี๋ยวเติมให้เต็มจากความเข้าใจในวันนี้ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จในการทำฮวงจุ้ยขอบคุณค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ